เราก็อยู่ในร้านอาหารตำแซ่บของอำเภอหนองบัวแดงนะครับ ผมชื่อเอกชัยนะครับจำรัดศรีนะครับหรือเฮียตั้มนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำอาหารขึ้นชื่อ แล้วก็เป็น signature ของที่ร้านนะฮะว่าวันนี้มีเมนูอะไรกันบ้างนะครับผมเริ่มที่เมนูแรกเลยนะครับ อันนี้นี่ ใครไปใครมานะครับ ทุกคนก็ต้องสั่งครับ ผมแกงคั่วหอยขมครับ อันนี้ขึ้นชื่อที่ร้านเลยอันดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนต่อไปครับก็จะเป็นเห็ดอบมหัศจรรย์ครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรของทางร้านนะครับ ก็จะมีเห็ดเชปิยองเอ่อเห็ดต่างๆ แปะก๊วยพุทราจีนนะครับค่อนข้างที่จะเยอะตัวเลย และที่ขาดไม่ได้เลยฮะสำหรับเมนูที่คนที่ชอบทานปลานะครับ อันนี้เลยฮะปลากระพงฮะผัดพริกเกลือ อันนี้แนะนำเลยว่าทานกับข้าวก็ได้ ทานเล่นก็ได้นะครับ หรือจะไปทานที่ไหนก็ได้ครับ ได้หมดนะครับผม ส่วนอันนี้ฮะอีกตัวหนึ่งฮะที่ลูกค้าจะชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับผม ก็จะเพราะว่าเนื่องจากจะมีน้ำซอสที่ปรุงรสขึ้นมาเองของทางร้านเรานะฮะก็จะเป็นกุ้งราดซอสมะขามนะครับ ตัวนี้ก็จะเน้นกุ้งตัวที่ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็จะราดน้ำซอสมะขามแบบฉ่ำๆนะทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยเข้ากันเลยครับผม ถ้ายังไงฝากด้วยนะครับ ท่านใดที่ผ่านมาอำเภอหนองบัวแดงนะครับ อย่าลืมร้านอาหารตำแซ่บของเรานะครับ ขอบคุณครับ